สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุผู้สุคน
สวัสดีจ้า
มันจะไปใส่เฮ้ย
เก็บผักขะแยง
ให้เมียสอนเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
แนมกล้องเด้อเฮ้ย ไปเก็บผักกันแยง ไปผ่าป้ามนเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ผ่าแล้วเพิ่นสิลงมาเอาเองเนาะ
แม่แหละเพิ่นให้เก็บตากแดดไว้ให้
ผักกันแยงแห้งเด้อพี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่า
สองกระสอบเพิ่นบอก
ป้าโธจะไปขายบ่นะคือพี่ลึกแท้
บ่เราสิส่งไปอเมริกา
โอ้ ลงไปเลย ตาอ้นเป็นคนซ่อนนะเป็นคนขับเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เมียให้เมียครับ <laughs> น้องเมฆอยู่กับเอื้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออยู่กับน้องลูก ให้กินนมนอนอู่แล้ว พากันหลัดมาพี่น้อง หน้าพระทับพงบ่ละพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นหน้าเราเฮ้ย
เออของเราอยู่พุ่นละ
เอา
เลยพี่น้องเอ้ยถามเก็บผักกระแยงก่อน
เขาอยากมาหาแหนงเอามาอย่างนี้แกง
โอ้ยไปหลายยามบ่มีหรอก
เจ้าเว่าแนวนั้นแล้วบ่ทันมาหาเว้าไปก่อน
ว่ามันแห้งแล้ง ผักกระแยงก็จักสิมีหรือบ่
โอ้มีแล้วแหง บ่เห็นไว้แห้งละ
แสดงว่าไม้ตาไว้แล้วซะ
เออ เอาได้เป็นสองกระสอบก็ยังเว่าอยู่เขาถือไป
<laughs>
เขาถือไปสองกระสอบ
พี่น้องเด้อ หน้าพ่อใหญ่ผม
ลงมาเก็บผักขะแยง
รถไฟคัน
เก็บเหล้าเลย
ไฟหนึ่งพ่อใหญ่พงบ่
เออ
โอ้ยังบ่จือเนาะ ฮอดเด้อพี่น้องเด้อ
หนาวบ่
เออ
มาเก็บผักขะแยง มาค่ะ
อ่าสบายดีพี่น้องนะ
มาเก็บผักขะแยงเอาไปเมืองอเมริกา
เห็นยังเนี่ย
โอ้ย หาไป
เออก็เดี๋ยวหาพืชไปดัน
อืมก็ละกระสอบเลย
อ่ะสบายดีพี่น้องนะ
สวัสดีพี่น้อง
เออ
เร็ว
ตัด
เร็ว
เราอยากได้ยาสูบนะ
เฮ้ยเจ้า
อยากช่วยแล้ว
ฮะ
เอาปันเราเลยเฮ้ย
ผมมียาบ่
ไม่แหละโอ้
หาบอก
อยู่
บ่
โอ้ เอาผมก็ใจ โชคดี
จะเห็นผักแยงในสายลายๆดกๆเออ
นะน้องก็ได้ เอาแล้วนะ
เอาเอากระสอบมาใส่เอาได้ดิ
อืม
เอาแล้ว
สิเอาไปอันนั้นตากแดดส่งไปอเมริกา
โอ้ แม่นนี่ล่ะ
เออ
แต่คันสั่น คันสั่นแล้วมันไกล
คนอยู่ข้างหลังเบิดเด้อพี่น้อง ป้าดพี่น้องไอ้กล่องกระหน้ากะมั่วรีรอนี่
ก็คอยยกตกไปนิดหนึ่ง
ฮะ <laughs>
มีกล้องเจ้า
กล่องโทรศัพท์เพิ่นจากอันนะมั่วเลยพี่น้องเด้อ ไป เอาผักขะแยง บ่บ่เอานี่เนี่ยมันบ่ได้งามจักดิ พูนข่อยไม้ตาไว้แล้ว ลายขนาดเนาะพี่น้องตอนนั้น ลงมาขวัดเขียดกับอันแม่น้อยแฟมิลี่ ก็เลยเห็นผักขะแยง
มันดินมันยังซื่นอยู่พักกันได้ยังมีอยู่ อันนี้มาคอยเขียดทราย
ไปสองผัวเมียมื้อนี้ก็น่าบ่ไปเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง
ก็บ่ให้เงินก็บ่ไปเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
อือ เขาบ่ให้เงินเพิ่นเพิ่นว่า
บ่ยังสิไปเฮ็ดอยู่
หยุดหยุดหยุด
ป้าพี่น้องเอ้ยเป็นป่าเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ผักขะแยง
แบบนี้เอาเกี่ยวมาเกี่ยวเนาะเพิ่นเนาะ
เอามีดตัดก็ได้ นี่ผักขะแยงนี่
กองไว้ก่อนตัดกองไว้ก่อนเนาะ
มันอันนั้นมันออกมันออกดอกแล้ว
บ่ดึงบ่ดึงบ่ดึงมันสิเสีย
ตัดเลยมันบ่ได้มีหญ้าปนเลยนี่มีแต่ผักขะแยงเลยนี่นี่
มามามา ซอยคอก่อนพี่น้องเอ้ย
อืมเอาซอยซอย
ซอยคอพักแห้งครับบ่แม่นซอยคอเมียนะ
อืมให้เจ้าซอยคอคอยก็จังเบิ่งแหล้ว
ก็แห้งอยู่บ่
โอ้ยตัดมังมันดกๆหั่นนะ
เดี๋ยวตัดเป็นหนาไปเลย
ตัดเอาเบิดเลยนี่นี่นี่แล้วก็วางหั่นอีก แล้วก็ทั้งน้องทั้งลุ่มพุ่นอีก
ตัดกองไว้เนาะ
เออกองไว้ก่อนมันจังใส่กระสอบ
กองพี่น้องเอ้ย
ผักขะแยงเบิดเนาะมื้อนี้ตัดเอาเบิดเนาะมื้อนี้ ให้ได้สองกระสอบ
เอาช่องกระสอบมัน
เออ
เจ้าลายเถอะวะ
อ้าวตากแห้งเฮ้ยเอ้ย เอาก็ยังว่าเอาไปอเมริกาจะคงจักอยู่บ่
ไปอเมริกา
เออ
เป็นกระแชขาแรงอยู่
<laughs> บ่ดอกได้แต่น้ำใจ
เออได้ตั้งใจวะ ก็น่าขอละสอบละร้อยเหรียญด้วยพี่น้องเด้อ
ป้าตัว <laughs> อันอันนี้คอบ่นี่ บ้าก็สิว่าแล้ว มันก็สิอยากได้หลายแถวจ้ะ เอาไปแล้วก็ล้างให้สะอาดล้างสะอาดแล้วแล้วก็ไปตากแดด
ใครยังเพื่อน
บัด บัดเพิ่นอันบัดเพิ่นสิกินเพิ่นก็ยังละสีเอาไปล้างอีกเทื่อหนึ่ง เออเพราะขะแยงล้วนๆแหละตัดแนวนั่นแหละ อืม
น้องเอ้ยผักขะแยงบ่ต้วนเลย
ให้ผัวตัดอย่างเดียวเนาะพี่น้อง
ใครเนี่ยมีดเอาเข่าอยู่
เขาไปถือมีดลงมาเลยนะฮะ
ถือดวงหนึ่ง
เขาถือบ่
ก็เสียเสียไปเลย
ฮะ
ถือไว้
อยู่เลาะๆนี่แหละสันเด้ ตัดรถเจ้านะไปใช้ผัวนี่แหละ ตัดมวนบ่
ผักดีพี่น้อง มันบ่มีหญ้าผสมเลย โอ้นี่กับพ่อเลย หลายอยู่นี่แบบเอาไป หวังเดียวเลยเนาะ
เออก็ได้สองกระสอบไปยังวะ มันสิเฮิงไปสั่งตัดผักแยงบ่
ถากไว้พูดเขาหลายเป็นกิโลเลยเนาะ
เออเอาไปตากแดดโอ้ยสองกระสอบนี่สิได้จักพอโลบ่ ฮอดสามโลอยู่บ่
เขาหลายเป็นกิโลนะถากไปอเมริกา
กิโลละห้าหกแสนพุ่นแหละ
กิโลละ เก้าเหรียญบ่
เขาก็บ่ฮู้แหล้วจักกิโลจักเหรียญเขาก็บ่จัก ปัจจุบันนี่นะมันก็สิขึ้นแหล้ว ประมลผู้ที่เป็นคนส่งเฮามีตัดอย่างเดียว เฮาตัด และล้างสะอาดและตากให้มันแห้งเพิ่นเว้านะ แล้วใส่กระสอบ
แต่งกินกันนี่ครับ
ต้มใส่ปูใส่ปลาแซ่บๆเลย นั่นแกงใส่หน่อไม้
ต้มใส่ปลา
เฮ้ยเปลี่ยนกันเขาก็อยากตัด
มาตัดก่อนแล้ว นี่ก็เปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อแท็กทิมเด้อแท็กเอาตาอ้นเขา อืมอันนี้ยังกินเอาเลย
หอมดิ
หอมจนแสบตาเนาะเฮ้ยเนาะ
หอม หอมแห้งๆ พอแห้งนะ หอมไม่ได้
เคยมีหญ้าได้บ้างนะ
นี่กระยา มีกับบนบลายให้เราไปเลือกเอาโลด
อืม กันยังเด้อพี่น้องเด้อใส่ต้มใส่ แกงเนาะ แซ่บ
ตอนข่อยมาเห็นนะมันยังเป็นอ่อนๆอยู่ งามขนาดเลยแหละ
คนจะมาเห็นอะไร
อือ มันเขียวเนาะ เขียวอยู่ ไปตัดอนาคตหน่อย
ตัดเลิกกดบ่ เอาบัดนี้ก็สิได้ตัดซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่
เออเราจะรีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่าได้หลายส่ำใดเนาะโอเคพี่น้อง สอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไงเอาอีกสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยว้าโธ่
ตัดน้อยเดียวมาสอบหนึ่งเนาะ
โอ้บ่ได้น้อยแล้วนี่ จะเปิดเปิดไปเอาอีกสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่อ่อนก็ตัดจนจำซะแล้ว ตัดกองไว้กองไว้เลยพี่น้องเด้อ
เมื่อยจะได้เนาะเจ็บบ่แอว
โธ่ เมื่อยแล้ว <laughs> เมื่อยเนาะ เคยจะได้สองกระสอบเนาะพี่น้องเนาะ ใส่สอบบ้างเลย
เอาแต่ในนี่ก็ยังอันนะ
พอ
ยังพอเลยเนาะ
พอแล้ว
ไม่ได้จุ
เผื่อเบิ้ลได้พอสามสอบสี่สอบ เอาใส่กระสอบบ้างก็ได้พี่น้องเด้อ มาเฮ้ย แต่อดมันก็ใส่สอบ อาจจะพอเลยพี่น้องเอ้ยคันบ่พอก็ตัดใส่หน่อยหนึ่ง ฟ้าหอมจนแสบตาพี่น้องเอ้ย ฟ้าได้สองกระสอบเด้อพี่น้องเด้อ
ไปหก
ไปไป กลับก่อนพี่น้องบัด
ทัวถือนะ
เออมาสิถือ
กล้อง ว้าตัวฝักขะแยง อ่าสองกระสอบพี่น้องเอ้ย ตากแห้งก็ได้หยอกน้อยหนึ่ง จุ่มนี่ยังไดีตัด เอาหม่องเดียวเมื่อเลย ยังบ่เบิดซ้ำ เนาะ อยู่ในหันยังได้อีกกระสอบหนึ่งพอละ
ข้อยคิดว่าเจ้าว่าเจ้า โลโก้เลยเอามากับพ่อกระสอบ
ฮะ
ข้อยคิดว่าเจ้าว่าโลโก้
ยังโลโพ
เอามาจากสอง
เอาผักขะแยง
ผักแยงบ่นี่
เออ
โอ้ ตุ๊ มาตากแห้งไว้
อืม
สบายดีพี่น้อง โอ้ยเว้ยที่พ่อเป็นยางเลาะอยู่
ตากแห้งส่งไปอเมริกา
อือป้าเออมันบ่หนักดอกคันตากแห้งสูงไปอเมริกามันเบาเด้
อันต้นนะฮะเด้อตัดแล้วก็เทิงไปพุ่นนี่เด้อ
อาตัดแล้วนะนี่พามาตัดนี่ละเออ
ต้นกล้วยเจ้านะนะ บอกเขาบอกเจ้าตัดแล้วก็เทิงไปพุ่นแน่
ตัดไว้แล้วค่อยสิไปซอยให้เป็ด
นี่นะตัวเจ้าตัดอันนี้เนี่ย
เออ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 
ตัวเจ้าตัดต้นหมากมันออกแล้วนะ
เออ
มันจะบุค้ำหัว
มันจังบ่ค้ำหัวมันจังบ่เอียง หัวมันจังบ่เอียงเนาะ
พูนไปถิ่มอยู่ดินเฮาพูนเฮ้ย
แล้วเจ้าเห็นเนี่ยเจ้าเจ้าก็อยู่ซื่อๆอยู่แม่
ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
จักหน่อยก็สิตากแห้งเนาะเฮ้ยเนาะ
จ้า
ตากแห้งในเดินเนาะเออ
เดินลูกคุณล่ะ
ไปเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย